ว่า แค่ปืนแก๊ป5 บาทกับลูกกระสุน1วง สามารถจุดไฟได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเป็นยังไงตามผมเข้าไปในคลิปเลยนะครับ
ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT THE SKY ช่อง PEENHUTT THE SKY
พบกับเชน่าครับพี่นัท เดอะสกายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา เล่นปืนนะครับ แล้วก็ ลูกกระสุน1 บาทครับมูลค่า6 บาทครับคำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ห้ามทำตามห้ามลอกเลียนแบบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตามผมเข้าไปในคลิปสำหรับนะครับ วิธีแรกครับ คือเราต้องเอาลูกกระสุนมานะครับ มาใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็เมื่อกี้นะครับเราก็ นี่ครับ เราก็ไปแอบ ขโมยนุ่นมา เราก็จะเอานุ่นมาจุดเดี๋ยวขอเอาเป็นกองเล็กๆก่อนนะครับ เราก็จะหวาดระแวงนิดนึงนะครับ ก็นะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ โอ้โหปืนโอ้โหครับ นี่คือการทดสอบครับ นี่คือการนะครับ เราสามารถเอาไปนี่ได้ครับ แต่ตอนนี้เขาห้ามจุดไฟนะครับ ผมก็จะเล่นเสร็จแล้วก็เหยียบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นอาวุธสะเก็ดไฟแล้วก็ตามมาดูในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย